สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC สาวลาวทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวพารวยมื้อนี้ทางช่องสาวลาวพารวยเนาะก็สิได้มีการโทรสัมภาษณ์ ปู่ซุ่มเงียบเนาะเพื่อที่สิตามตัวเลขแนวทางต่องวดที่ 16 กันยา 2565 เนาะว่าปู่สิมีตัวเลขแนวทางให้เฮาตัวใดเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางเลขวิ่งเงินล้านเนาะเฮาก็มาตามมาลุ้นนำกันเลย เอา FC ท่านใดเนาะที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ในเด้อ FC ทุกคนบ่ว่าสิเป็น FC ทางฝั่งไทยหรือฝั่งลาวเฮาเนาะเข้ามาเบิ่งแล้วเห็นเห็นคลิปแล้วก็อย่าเฝ้าเลื่อนผ่านเด้อ FC ทางฝั่งลาวกะ เข้าแวะเวียนเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเฮาได้นำหาตัวเลขแนวทางเด็ดๆดีๆมาฝาก FC ทางช่องทุกคนเนาะเอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะเฮากลับไปโทรสัมภาษณ์ปู่ซุ่มเงียบไปตามตัวเลขแนวทางพร้อม ๆ กันเลยเนาะ
การค่ะ
กราบนมัสการปู่
อ่า
ค่ะ การนมัสการค่ะปู่
อ่าเจริญพร
ค่ะ
เจริญพรชับยมชบา
ค่ะ
ครับ
พ่อวิไลบ่าวกุ้ง แล้วก็แอดมินสาวลาว
ครับผมปู
จ้าปู่
อ่าครบเบิดทุกคนบ่ตกหล่น
บ่
ครับ
แม่นบ่ตกหล่น
ตกครับบ่ตก
อ่า แต่ว่าจะแต่ว่าตกใจบ่ล่ะ
บ่ตกใจดอกปู
ก็บ่ตกใจแล้วปู่
เออเออเอาดีดีอ้าวยอมรับ ยอมรับมารายงานตัวแล้ว
ครับผม
ช่องแรกที่ได้ออกในงวดนี้หลังจากที่
ครับ
ค่ะ
ครั้งแรกนี่ละว่าเบาละก็ได้ก็ที่เว้าไม่คือเก่าล่ะนี่
ค่ะ
ครับ
รับประกันว่าบ่หลุดดอกงวดนี่เลขวิ่งนี่
ค่ะ กับปีหกหาพึ่งพลาดงวดเดียวค่ะ
เอา
ปู
โทรสัมภาษณ์อยู่
เอาก็ครั้งแรกนี่ล่ะ
ค่ะ ให้อภัยค่ะ งวดเดียวค่ะ ให้อภัย
อืม
เออ
แกโตไหมปู่งวดนี้นะ
เอาอย่าจะฟ้าวบอกอย่าจะฟ้าวว่าเด้อบาดนี้ วิ่งท่าเลขดับ
ค่ะ
วิ่งท่าเลขดับ
ครับ
อืม
ออกตัวแห้งบ่นี่ออกตัวแห้งบ่นี่ วิ่งเจ็ดกับวิ่งหกเอาตัวเก่าอะสลับข้าง
วิ่งวิ่งงวดนี้แมันบ่ค่ะ สายด่วนเฮาคือหกกับเจ็ดเนาะค่ะเนาะ
แม่นเจ็ดกับหกได้งวดนี่สลับเด้
ค่ะ
เจ็ดกับหก
เจ็ดกับหก
อืมงวดงวดว่าหันมามันหกกับเจ็ดเด้มันบ่
ค่ะ เป็นวิ่งบนล่างคือเก่าเนาะค่ะ ปู
แม่นบนล่างสองตัวมาตัวชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์คือเขานี่สิเว้าให้เบิ่งบัดนี้ถ้าดับเด้นี่
ค่ะ ค่ะ
อ่าถ้าดับมาเลยไอ้สิดับหกดับเจ็ดดับมา
อืม บ่สนดับอยู่แล้วเนาะปู่เนาะ
บ่สอนบ่สอนแต่ว่าท่าบัดนี้ท่าได้นี่ท่าได้นี่
อืม
ไผสิกล้าดับแม่นบ่ค่ะ
ทุเทีย อ่าทุเทียบ่เคยท่าเนี่ยท่ากันเล่นๆเนี่ยบ่แม่นอาฆาตกันเนี่ยท่านะแบบ จ็ดกีฬา
ท้า
ค่ะ
ไผสิแม่นบ่แม่นนะไผสิดับแม่นไผสิวิ่งแม่นนะ
พิสูจน์ซื่อๆเนาะปู่
ค่ะ ถ้าพิสูจน์ซื้อๆเนาะค่ะเนาะ
เอาถ้า แม่นถ้าพิสูจน์พิสูจน์สูตรตัวเลขใส่กัน
อืม
ค่ะ
ว่างหันว่างหันยอมรับมีเส้นเพิ่นดึกเจ็ดลงน้ำโอ้ยหาบ่เห็นอีหลีอะ
ค่ะ
งมจั่งใดก็บ่เห็น
เอางวดนี้ขอท่างวดนี้งวดนี้ขอท่าหกกับเจ็ดนี่ผู้ใดดับหกดับเจ็ดมาเลยมาเลย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าแบบนักกีฬานะ แบบนักกีฬานะแพ้แพ้แพ้ก็ยอมก็ก็ยอมรับนะชนะก็ยอม
ครับปู
ก็ต้องยอมให้เบิดใจจังซี่นะ
ครับผม
ค่ะ
อ่ะวันนี้เลขสามตัวสามหางเด้อ
ค่ะ
ชุดสามตัวบน
เจ็ดหกหนึ่ง
เจ็ดหกหนึ่งจ้า
สี่เจ็ดหก
สี่เจ็ดหกจ้า
เอาตัวเก่ามาสยองคนเล่นกันนะสี่เจ็ดสอง
สี่เจ็ดสองจ้า
ติด scoreboard ไว้ได้นี่ตรงนี้
ครับ
ค่ะ
อืม
นี่ละค่ะ ตัวสำคัญตัวเก่านี่ล่ะ
เน้นไป เน้นไปที่เจ็ดหกหนึ่ง
เน้นไปที่เจ็ดหกหนึ่ง
เน้น เน้นเจ็ดหกหนึ่ง
ลองสี่เจ็ดหก
ลองสี่เจ็ดหกเนาะเอาปู
บานี้ก็สี่เจ็ดสองนี่ก็เอาไปนำละนี่
ค่ะ
บ่เป็นเน้นบ่เป็นร่อง แต่ว่าขาดเธอว่าใดนี่คนนี้เอาไปนำ
ค่ะ
กันไว้เนาะปูเนาะ
เน้นพร้อมเด้งวดนี่ถ้าเลขวิ่งไอ้ยถ้าเลขดับพร้อมวิ่ง เน้นพร้อมเด้นี่
ครับ
ค่ะ
เน้นหกเด้อเน้นหก
ครับ
เลขวิ่งนี่เน้นหก
แมนงวดก่อนเน้นเน้นเจ็ดงวดนี้เน้นหกถ้าดับพร้อม
อ๋อถ้าพิสูจน์เลยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ
ถ้าดับ
วิ่งท้าดับมาจริงนะ
ค่ะ
ออกข้างออกออกที่เส้นให้รถว่าเป็นความต้องการของปูวางเถอะ
<laughs> ค่ะ
ไปที่ว่าแอดมินว่าให้ว่าปูเป็นคนมักนะปูเป็นผู้บอกนะ
ค่ะ
วิ่งท้าดับเจ็ดกับหกนะ
วิ่ง
ค่ะ
เน้นเน้นไปที่หกวันนี้เลขสองตัวเด้อ
ค่ะ
อ๋อ
เลขรุดคือเว่าไงแต่บูลำจิวาเนาะ
<laughs>
คู่แรกคู่แรกก็หกเจ็ด
แยกบนแยกล่างมั้งค่ะ ปูนี่
แยกพร้อม เดี๋ยวให้บอกให้เบิดอ่าอันนี้บนเด้อ
อันนี้บนหนูสิได้เขียนแถวถึกไหมคะ
ครับ ครับ
เอาบนก่อนเนาะค่ะ ปู
แมนเอาบนก่อน
ค่ะ
ถ้ามันตกมาจะมาเก็บอยู่ตาราง
ค่ะ
บัดนี้ก็หกหนึ่งเด้อบัดนี้
หกหนึ่งค่ะ
หกแปดเด้อบัดนี้
หกแปดจ้า
หกแปดค่ะ
อ่าหกสามเด้อบัดนี้
หกสาม
หกสามค่ะ
สี่หางบนนะสองตัวบัดนี้มาลางก่อนเด้อบัดนี้
มีมีจักหางก็ค่ะ ปูบน
ยางละสี่หางบนล่างยางละ
อ่า
หกหนึ่งหกแปดหกสาม
สี่หาง หกเจ็ดอันนี้หกหกเจ็ดตัวแรกหกหนึ่ง
เจ็ดหกบอกค่ะคือหกเจ็ด
หกเจ็ด หกเจ็ดกับเจ็ดหกก็ตัวเดียวกันนั่นแหละแต่หกเจ็ดเนี่ยเขียนอยู่นี่
ค่ะ ค่ะ
หกเจ็ดหกหนึ่งหกแปดหกสามอันนี้บนวันนี้ล่างเด้อเจ็ดสองเย้ย
ค่ะ ล่าง เจ็ดสองนี่ล่างข้างบนค่ะ
ลางครับ
เจ็ดสอง
ลาง ค่ะเจ็ดสองค่ะ
บัดที่ว่า ได้ยินตัวนี้บัดที่ว่าอ้วาย
คือสยองใช่แม่นบ่ค่ะ
เจ็ดสอง
นำมาแล้วนำมาแล้วแม่นบ่
เจ็ดสองยังมาอีกเนาะปูเนาะงวดนี้
อ้าวสามแปดมันมาอีกบ่หันนะงวดว่าหันน่ะนะ
อืม
ค่ะ
มาอีกคือเก่าน่ะล่ะปู
แม่นอยู่ปู่
ลงบนลงล่างอยู่หันนะ
ครับ
อืม
บัดนี้เจ็ดแปดบัดนี้เอาเจ็ดแปดเด้อ
เจ็ดสองเจ็ดแปดบ่ปู
แม่นปกติปูเป็นผู้เว้าเด้เจ็ดแปดบ่เคยเห็นมันมาน้ำกันจักเที่ยถ้ามัน
อืม
แม่นแม่นค่ะ
เป็นไปได้มันสิเป็นแปดเจ็ดมันสิเป็นแปดเจ็ดคันมันสิเป็นได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นแปดเจ็ดเด้แต่ว่าสูตรมันเรียงลำดับได้จังสี่แหม
ครับ
ค่ะ
แต่ว่ามันก็ฝืนใจปู แต่ว่าสูตรมันได้มาจังสี่ จับคู่กันมาได้แบบนี้จับเรียงตามลำดับมันมาไล่มานะตามสเต็ปมันคันคันคันที่เน้นนี่คันที่เน้นให้เน้นแปดเจ็ดคันผู้ใดมักเจ็ดแปดปูว่ามาอยากแต่ว่าแปดเจ็ดมีเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
บ่ตายก็ขนลนสะบัดสะบอมหมดแล้วนี่ไป
ค่ะ
นกมันว่านกว่า
ค่ะ
บัดนี้คู่อีกสองคู่กับหกแปดนะคือกันบ่ตัวนั้น
อืม แม่น
ค่ะ
หกแปดจ้ะปู
หกสี่
หกสี่
หกสี่ ห่วย มาร้อนอีกเลยเนาะหกสี่นี่ดึกบักคัก
ตัวใดตัวใดตัวใดคือกันตัวว่า ตัวใดมันคือกันกับตัวบน
หกแปดค่ะ
มันอ่ามันเป็นบนล่างเลยนี่ไปได้เขียนให้พร้อมเล้ยนี่
โอ ค่ะ
อืม
เป็นบนล่างได้นี่หกแปดแปดหกทั้งบนทั้งล่างได้นี่
ค่ะ
ข้อยก็เลยจำแนกออกมาให้เห็นเป็นตัวตัวเลขซะข้อยบ่อยากเว่าร่วมใจยัน
ค่ะ
FC งง
ค่ะ
หกแปดมันไปได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะปูเนาะ
ใช่ใช่ไอ้ว่าตัวเต็งแล้วนี่ว่าตัวไปในงานแล้วนี่
อืม
ค่ะ
ในงานเลยแหละหกเจ็ดหกแปดเดี๋ยวว่าเถอะบัดนี้ วงกลมไปที่หกเจ็ดหกแปดหกสามบน
หกเจ็ด
หกแปด
หกแปด หกสาม
หกสาม นี่คือตัดให้เหลือน้อยที่สุด หรือผู้ใดมักหกหนึ่งนำเอาไปเลยสี่ตัวบ่หลายดอกบนอย่างเดียว
ค่ะ แม่นอยู่ดอกค่ะ
แม่นอยู่
เห็นว่า
แม่นค่ะ
บ่หลายดอกปู่ส่ำนี้
รวมบนล่างแปดคู่เองเนาะ
อ่าบัดนี้ อ่าบัดนี้ล่างเด้อบัดนี้ล่างมันก็มีเจ็ดสองเจ็ดแปดหกแปดหกสี่นี่บ่
ค่ะ
แม่นปู
เอาหกแปดกับหกสี่ไปล่างนี่
เอาหกแปดกับหกสี่
หกแปด
ลากเส้นอ้อมไปเบิดเลยหกแปดกับหกสี่
ค่ะ
สรุปหกแปดแปดหกเป็นทั้งบนทั้งล่างเด้นี่
ค่ะ
ครับ
ขังซุ่มไว้แล้วปู
นี่คือ นี่นี่คือ นี่คือเป็นหยังจังว่าบ่ฮู้ล่วงหน้าเป็นหยังจังไปกล้าท้าเลขดับ
ค่ะ
ปูว่ามันบ่ดับหั้นนะ
ค่ะ
เอ่อปูที่ว่านะ
ค่ะ
ก็เว้ากันก่อนก่อนเลขสิออกก็ลับอ่าทางผู้ขาทั้งว่าหลวงปู่ชุมเนี่ยก็บ่แม่นผู้วิเศษดอกสำหรับเซียนทั้งหลายแต่หากหากผู้ขาเว้าหยังให้มันผิดพลาดไปบ่ได้คิดควรให้ดี มั่นใจเจ้าของคักเนาะคันออกมาที่เป็นที่อยู่มีหม่องอยู่บ่ล่ะก็สิว่าไปเนาะก็ขออภัยไว้มักหม่องนี้
ค่ะ
แต่ว่าคันแต่ว่าคันเอ่ออ่าเซียน ที่ดับเจ็ดงวดมาหันน่ะมั่นใจว่าหกบ่มาดอกเจ็ดกับบ่มานะดับนะก็ขอขอเชิญ ขอเชิญขอขอเชิญมาให้แนวทางที่แนะว่าเจ็ดสิมาหรือหกบ่มาเนาะบ่
ค่ะ
อ่าเอาเอายอมรับอยู่เด้อดับเจ็ดว่าหันอาจารย์เกษตรวิสัยเอิ้นซื้อแล้วท่ะบ่เสียหายดอก
อ๋อค่ะ
บัดอ่าบัดนี้มามาดับให้แน่นี่เจ็ดกับหกนี่ มาดับให้แน่
ค่ะ
มาดับให้แน่ติ
เอานักกีฬาเนาะลงสนามก็ทักทาย
ท้าพิสูจน์เนาะ
ครับธรรมดาครับ
กันก่อนตัวเนาะ
ว่าสิดับอยู่หรือบ่อยู่
อ้าวบัดนี้มีเรื่องเล่าหม่องหนึ่ง FC ของปู่ได้เข้ามาขอเป็นเป็นเพื่อนทั้งหลายเกิดปรากฏการณ์เกิดเหตุการณ์อย่างหนึ่งเกิดขึ้นหลาย ๆ ผู้หลาย ๆ คนของหูจักในการสื่ออ่าแนวทางตัวเลขว่ามันมีเขามีหลุดก็เป็นผู้บุคคลที่จิตใจงามอยู่ดอกให้โอกาสให้อภัยถึงกันและกัน มันกับก็มีผู้ใดที่รู้เนาะมันบ่ละ
ครับ
ค่ะ
ก็ต่างฝ่ายก็ต่างเบิดผู้กับเบิดคือกันหน่อยหลายก็บ่อยากเว้าถึงเป็นหลักก็หลักสามขึ้นไปละ
ค่ะ
หลักสามพันหลักสามพันเนี่ยละบัดนี้เมื่อก่อนก่อนก่อนที่เลขสิออกนั่นมี FC ขอเขามาเป็นเพื่อนทั้งไร่เมื่อปู่รับเขามาเป็นไร่อ่าเป็นเพื่อนทั้งไร่แล้ว ปู่ก็ได้เชิญเขากลุ่ม ซึ่งปู่ได้ตั้งชื่อว่ากลุ่มเลขวัดดวง
ค่ะ
เมื่อกลุ่มเลขวัดดวงคนบ่ทันได้เขาดี ปู่ก็เลยยกเลิกกลุ่มตั้งชื่อขึ้นใหม่ว่ากลุ่มมิตรแท้ว่าซั่นเพราะกลุ่มมิตรแท้เขามาประมาณร้อยกว่าคนนี่ล่ะแอดมินทั้งหลาย
ค่ะ
โยมผู้ชายที่เขามาในที่หลังหมู่นี่มาขอเป็นเพื่อนน้ำปูนี่ปู่ก็ดึงเขากลุ่มเพิ่นก็ดีใจว่าผู้รับเพิ่นไว้เป็นเพื่อนเว้าคือคือผู้ขาเป็นบุญเป็นวาสนาที่ได้เป็นเพื่อนกับหลวงปู่ว่าซั่นเพิ่นว่า
ค่ะ
บัดเขาไปเป็นหมู่น้ำเฮาทางกลุ่มแล้วนี่กลุ่มมิตรแท้แล้วบัดนี้ไล่ลบสมาชิกคนอื่นออกเบิดเลย
เอา
ค่ะ
แขน แขนเกือบเป็นหนอนน่ะ เขามาทั้งในเฮือนเฮาแล้วมาทำลายของของในเฮือนเฮาอะอุปมา
ค่ะ
เป็นไล่ลบออกเบิดเหลืออยู่สามคนคนร้อยกว่าคนสมาชิก
ค่ะ
เขามาลั่งควันจักไผไปเฮ็ดอีหยังให้คมให้เขียดเพิ่นจักไปอิหยังมาจากทางใดทำท่าดีต่อเฮานี่ละคนน่ะบ่ตั้งพวกมันกูก็เงิดก็งงอยู่เอามันเป็นกรรมอีหยังวะเนาะ
ค่ะ
FC ผู้หนึ่งที่เหลืออยู่โทรมาหาปู่เอาปู่ว่าซั่นปู่ปู่ยกหน้าที่ให้คนนี้บ่ดูแลช่องปู่น่ะ ปู่ให้เขาลบติเขาคือลบออกเบิดคักแท้ไปไสเบิดคนน่ะว่าซั่นเหลืออยู่สามคนหนึ่ง
ค่ะ
ปู่บ่ได้แต่งตั้งผู้ใดมาดูแลแทนได้ล่ะว่าน่ะ
ค่ะ
ปู่เลยเขาไปเบิ่งเอาส่งรูปมาให้เบิ่งว่าคนคนนี้ล่ะเป็นผู้ลบว่าซั่นอ้าวว่าซั่นดอก
ค่ะ
ลบเกียร์ปู่ก็ได้ล็อกภาพเขาไว้พร้อมชื่อว่าตาเชียง ตาเชียงว่าซั่น
อืม
ค่ะ
ก็ช่างตาเชียงเป็นไล่ลบสมาชิกของปู่ออกเบิดมึงดูล่ะ โอ้ยจะเป็นเวียนเป็นกรรมจะไปเฮ็ดอีหยังให้คักจองกรรมจองเวรกันมามาดีก็บ่ได้ว่าดอกมาดีก็ขอให้อยู่ดีมีสุขอย่ามาเฮ็ดจังซี่เถาะ
ค่ะ
ก็บล็อกก็บล็อกไว้แล้วล่ะบล็อกไว้แล้ว
ค่ะ
บล็อกบล็อกไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้ได้แจ้งสมาชิกกลุ่มออกไป ของกลุ่มชื่อว่ากลุ่มศาสนาคือชีวิตบัดนี้
ค่ะ
ตั้งชื่อขึ้นมา มันเป็นมันเป็นชื่อของเขาเอิ้นหยัง ID LINE หรือเป็นชื่อหยังของทางกันไลน์เฮาตั้งแต่ตั้งลงทะเบียน ลงทะเบียนใหม่ๆแหม
ค่ะปู
เขาเรียกเขาเรียกเขาเรียกอีหยังก่อนโยมสบา
ซื้อไล่ค่ะปู
เออ นั่นล่ะ
ชื่อกลุ่ม
ศาสนาคือชีวิตของกู
ชื่อกลุ่ม LINE
อ่า นั่นล่ะ เอ่อวันนี้ก็เลย ได้มีสมาชิกเข้ามาละเกือบเกือบที่ถึงร้อยนี่ละประมาณเจ็ดสิบแปดสิบนี่ละ
ค่ะ
เอาเป็นว่าน้ำก็เลยใสละล่ะจาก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 ที่มีคนมาเฮ็ดให้คุณแล้วก็หนีไป
ค่ะ
เอ้ยฝากในเถอะเรื่องตัวเลขมัน อย่าเอาเป็นเรื่องอารมณ์ของเจ้าของมาระบายแล้วก็มาก่อกวนทำลายให้คนอื่นเขาเสียหาย อันนี้ก็ฝากไว้ในแนวทาง
ค่ะ
ครับ
เนาะ
ครับ
จ้า
ส่วนเรื่อง
ค่ะ
ปู่
ตัวเลขน่ะผู้ผู้ที่ฟันธงตั้งแต่ออกงดคลิปแรกนี่แหละที่ได้ออกคลิปสองบ่ได้ออกคลิปสองก็บ่ได้สนใจฟันไว้ตั้งแต่คลิปนี้ล่ะนี่
ค่ะ ค่ะปู
มันจังสิบ่คือเพิ่น
ครับ
ค่ะ
ก็สิบ่ได้เป็นข่าวว่าแนมแนมกันมา
ค่ะ
ครับ
อ่ะ
ฟันไว้เลยเนาะปูเนาะ
นี่แล้ว ว่าวิ่งท้าดับนี่
ค่ะ
ครับ
เจ็ดกับหกเนี่ยเป็นหกเนี่ยเนาะ
ค่ะ
อ้าวหาจังใดก็สิได้มาสรุปผลสุดท้ายแล้วเลาะมอมอพุ่นละอีกเทื่อนึง
ค่ะ
ครับ
เอาขอให้ทุกคนจงโชคดี
ครับ
การลงทุนมีความเสี่ยงก็ขอเว้าไว้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ตัวเลขมีเขามีหลุด
ครับ
ผู้เป็นผู้จุดประกายแนวทางการหากผู้ใดบ่รู้จักว่าสิซื้อตัวใดเจ็ดลับจากเจ็ดสองก็บ่ต้องซื้อมันก็ได้นี่เจ็ดสองนี่
ครับ
ค่ะ
ผมมาให้เบิ่งเพื่อเตือนเจ้าของก็ซื้อดอก
ค่ะ
อ่ามีตัวถือแน่นอนฟันธงขอให้
ค่ะ
ครับ
ทุกคนจงโชคดีเจริญพร
สาธุ
สาธ
สาธุครั
ค่
ุ
บ
ะ
สาธุครับ